สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำสัปดาห์ กิจกรรมต่างๆ ข่าวประชาสัมพันธ์ และความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ผ่านระบบโทรทัศน์ภายในมหาวิทยาลัย PKRU Channel ค่ะ และท่านสามารถรับชมรายการต่างๆ ของมหาวิทยาลัย ได้ทาง YouTube ช่อง PKRU Channel เช่นกันค่ะ กับดิฉัน หาไทมาศรีนนดี จากงานประชาสัมพันธ์ สำนักงานอธิการบดี รับหน้าที่รายงานข่าวสารในวันนี้ค่ะ สำหรับในวันนี้เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ได้จัดกิจกรรมครบรอบ สี่สิบห้า ปี ภายใต้แนวคิด สร้างสรรค์การศึกษา พัฒนาวัฒนธรรม ใช้นวัตกรรมนำสังคม อย่างยิ่งใหญ่และต่อเนื่องตลอดเดือนกุมภาพันธ์ เริ่มด้วยการเปิดกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปี กับกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ได้รับความร่วมมือจากทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดจนประชาชนต่างๆ กับกิจกรรม ปั่นด้วยรักราชภัฏภูเก็ตค่ะ โดยในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่า จัดกิจกรรม ปั่นด้วยรักราชภัฏภูเก็ต Cycling with Love pkru โดยมีนางอัญชลี วานิชเทพบุตร อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเป็นประธาน ร่วมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประภากาหยี อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ดอกเตอร์ประเจียบอักษรธรรมกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายเรวัตอารีรอบ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ต นายวิรัตภาที ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติ คณาจารย์ นักศึกษา และนักปั่นจักรยานจำนวนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน เข้าร่วมกิจกรรม โดยขบวนจักรยานได้ออกตัวจากมหาวิทยาลัย ผ่านเส้นทางสายประวัติศาสตร์ และย่านการค้าสำคัญของตัวเมืองภูเก็ต รวมระยะทางทั้งสิ้น ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลเมตร และในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดกิจกรรม คืนสู่เหย้า จากวค สู่มรพ คืนสู่เหย้าเราแสดดำ โดยมีดอกเตอร์ประเจียก อักษรธรรมกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธาน พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประภากาหยี อธิการบดี นายคำนึงสินเอี่ยม นายกสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ตลอดจนผู้บริหาร แขกผู้มีเกียรติ คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา และศิษย์เก่า เข้าร่วมงานกว่า สามพันห้าร้อย คน ทั้งนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประภากาหยี อธิการบดี กล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ว่า การจัดงานคืนสู่เหย้า เกิดจากเจตนารมณ์ของมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ภายใต้นามพระราชทาน ราชภัฏ ที่แสดงให้เห็นถึงภารกิจในการดำเนินงาน ที่นอกจากจะมีภาระหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อผลิตทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพในด้านต่างๆแล้ว ยังมีหน้าที่ในการศึกษา ค้นคว้า วิจัย เพื่อสร้างองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน รวมทั้งช่วยทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ ตลอดจนการบริการวิชาการแก่ชุมชน มานานนับ สี่สิบห้า ปี ถ้าหากเปรียบกับบุคคลก็ถือว่าอยู่ในวัยแห่งการทำงาน มีความแกร่งกล้า มีพลัง มีไฟ และพร้อมที่จะสร้างสรรค์งานอย่างเต็มกำลังความสามารถ จึงถือเป็นความภาคภูมิใจของบุคลากรในมหาวิทยาลัย ตลอดจนผู้ที่มีส่วนสนับสนุนที่ทำให้มหาวิทยาลัยสามารถดำรงได้อย่างสง่างาม จนครบวาระที่ สี่สิบห้า เช่นนี้ การจัดงานวันคืนสู่เหย้า จากวค สู่มรพ คืนสู่เหย้าเราแสนดำ ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นประเพณีหรือธรรมเนียมปฏิบัติที่ดี เพราะเป็นโอกาสสำคัญที่ทำให้ศิษย์เก่าทุกคน ได้หวนกลับมาสัมผัสกับบรรยากาศอันอบอุ่นเมื่อครั้งอดีต ได้พบกับครูอาจารย์ที่เคยอบรมสั่งสอน ผู้ให้ความรู้และถ่ายทอดความดีแก่ศิษย์ พร้อมทั้งยังเป็นการได้พบปะกับเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมสถาบัน อันจะช่วยสานสัมพันธ์ สร้างมิตรภาพให้กระชับแน่นแฟ้นและยั่งยืนยิ่งขึ้น โดยภายในงานมีการจัดกิจกรรม การมอบโล่เกียรติคุณแก่ศิษย์เก่าดีเด่น จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบห้า คน การประกวดมิตรเพชรราชภัฏ การแสดงคอนเสิร์ตของวงแฮมเมอร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตกล่าว และในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายแด่พระสงฆ์จำนวน ยี่สิบเก้า รูป และพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล พิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และพิธีเจริญชัยมงคลคาถา ณ ศูนย์ประชุม เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปี โดยมีพระราชสิริมุนี เจ้าอาวาสวัดท่าเรือ เจ้าคณะจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ร่วมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประภากาหยี อธิการบดี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส มีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ ข้าราชการ บุคลากร นักศึกษา และประชาชนทั่วไปเข้าร่วม และในเวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาที ดอกเตอร์ประเจียบ อักษรธรรมกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดงานฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ภายใต้แนวคิด สร้างสรรค์การศึกษา พัฒนาวัฒนธรรม ใช้นวัตกรรมนำสังคม ร่วมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประภากาหยี อธิการบดี คณะผู้บริหาร คณาจารย์ ข้าราชการ บุคลากร นักศึกษา สมาคมศิษย์เก่า และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมอย่างคึกคัก พร้อมกันนี้ผู้เข้าร่วมพิธีเปิด ได้ร่วมกิจกรรม เพ้นผ้าปาเต๊ะยาวที่สุดในอาเซียน ซึ่งมีความยาวกว่า สองร้อยเก้าสิบ เมตร หลังจากนั้นได้มีการเปิดนิทรรศการ วิชาการ ซึ่งมีการจัดแสดงผลงานทั้งศาสตร์และศิลป์ทุกแขนงของมหาวิทยาลัย นำเสนอให้ผู้เข้าร่วมงานได้ศึกษา และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันเดียวกัน ณ เวทีกลาง สาขาวิชาศิลปะการจัดการแสดง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จัดการประกวดหนูน้อยราชภัฏ การแสดงสี่ภาค รำกลองสะบัดชัย สล้อซอซึง โปงลาง ลิเกฮูลู การรำมโนรา และการแสดงกลองยาว ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สาขาวิชาบัญชี คณะวิทยาการจัดการ จัดสัมมนา การนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้กับการศึกษา ซึ่งได้นิมนต์พระมหาสมปอง กาลปุตโต เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ มีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา และประชาชนเข้าร่วมรับฟังเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ในวันเดียวกัน คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดเสวนา เส้นทางสู่ความสำเร็จ โดยได้รับเกียรติจาก คุณอุไรวรรณ ศิวกุล เจ้าของสถาบันกวดวิชาเคมีชื่อดัง เคมีครูอุ และคุณสุทน ศรีมารัตนกุล หรือคุณลูกน้ำ แฟชั่นสไตลิสต์ชื่อดังของเมืองไทย ซึ่งบุคคลทั้งสอง เป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยครูภูเก็ตรุ่นหนึ่ง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ปราณี สกุลพิพัฒน์ เป็นผู้ดำเนินรายการ ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ห้องประชุมเล็ก ศูนย์ประชุม มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต สถาบันวิจัยและพัฒนา จัดประชุมวิชาการ การนำเสนอผลงานวิจัยระดับชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โดยได้รับเกียรติจาก ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สัญชัย จตุรสิทธา รักษาการผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวล้านนา ศูนย์วิจัยข้าวล้านนา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษในหัวข้อ นวัตกรรมของอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นไทย ก้าวไกลสู่อนาคต โดยมีดอกเตอร์ประเจียก อักษรธรรมกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธาน ร่วมด้วยนายลีสันแหล่ทองคำ รองอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กุลวลา สุวรรณพิมล ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนา คณาจารย์ นักวิจัย นักศึกษา และผู้สนใจเข้าร่วม นอกจากนี้ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ร่วมกับศูนย์ภาษา จัดประกวด English Storytelling ในหัวข้อ Asian Stories in English for Lower Secondary Students and Undergraduate Students โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรุณี บุญยอุดมศาสตร์ รองอธิการบดี เป็นประธานเปิด ร่วมด้วยอาจารย์จิรวรรณ สุทธิธรรม ประธานสาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาอังกฤษ บุคลากร นักเรียน นักศึกษา ผู้เข้าร่วมแข่งขันเข้าร่วมอย่างคึกคัก ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต หรือ ยู บี ไอ จัดกิจกรรม ยู บี ไอ Conference and Exhibition สัมมนาด้านบ่มเพาะธุรกิจ นวัตกรรม และการเป็นผู้ประกอบการ และนิทรรศการผลงานผู้ประกอบการ ที่ผ่านการบ่มเพาะธุรกิจจาก ยู บี ไอ ทั่วประเทศ โดยได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์สุพัฒน์ จำปาทอง รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ บรรยายพิเศษในหัวข้อ บทบาทของสถาบันการศึกษาต่อการพัฒนาผู้ประกอบการและเศรษฐกิจไทย และการบรรยายในหัวข้อ Challenges for a More Innovative Thailand โดย มิสเตอร์เจล ฮากันนาเฟล จากองค์กรนวัตกรรมแห่งประเทศสวีเดน หลังจากนั้นมีการบรรยายพิเศษในหัวข้อ จับชีพจรสตาร์ทอัพไทย ผ่านมุมมองสมาคม Thailand Tech Startup โดยคุณผไท ผดุงถิ่น นายกสมาคม Thailand Tech Startup เป็นวิทยากรการบรรยายพิเศษ นอกจากนี้กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดกิจกรรม กยศรวมใจ ปันโลหิต ต่อชีวิต เพื่อมนุษย์ปี สาม โดยมีดอกเตอร์ประเจียก อักษรธรรมกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธาน ร่วมด้วยนายดิสันแหล่ทองคำ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุทิพย์จีนาวุฒิ รองอธิการบดี นายเรวัตอารีรอบ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ต นางวาสนาทิพยพงษ์ธาดา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต คณาจารย์ บุคลากร นักเรียน นักศึกษา และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วม สำหรับการบริจาคโลหิตในครั้งนี้ มีผู้ร่วมบริจาคจำนวนกว่า หกร้อย คน และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ บริเวณเวทีกลาง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดพิธีมอบเกียรติบัตร แก่นักศึกษาที่มีผลงานดีเด่น การสาธิตทำอาหารพื้นเมืองของจังหวัด ได้แก่ ส้มตำภูเก็ต โลบะ ปอเปี๊ยะสดภูเก็ต ขนมโอเอ๋ว การแสดงรำพัด ระบำสี่ภาคของนักศึกษา และมินิคอนเสิร์ตจากโกไข่ ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คณะเทคโนโลยีการเกษตร ร่วมกับวิทยาลัยการท่องเที่ยวนานาชาติ จัดสัมมนาทางวิชาการ ทิศทางการพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนในจังหวัดภูเก็ต เพื่อรองรับประชาคมอาเซียน โดยได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์ประเจียก อักษรธรรมกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ว่าที่ร้อยตรีไตรบัญญัติจริยะเลอพงศ์ ผู้ริเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านวัฒนธรรมกลาง นางมาดีเครือยศ ประธานกลุ่มผู้ผลิตผ้าปาเต๊ะเขียนมือ นายชาลีสิตบุตร หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์สารสนเทศ สำนักงานเกษตรจังหวัดภูเก็ต นายทรงสิทธิ์บุญผล ประธานเครือข่ายการท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดภูเก็ต และนายสนธยาคงทิพย์ ประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ ตำบลเชิงทะเล จังหวัดภูเก็ต เป็นวิทยากรบรรยายและให้ความรู้ และการสัมมนาโอกาส การทำงานในธุรกิจเรือสำราญของคนภูเก็ต โดยได้รับเกียรติจาก นายประทีป ตั้งมนัสตรง Director of Training บริษัท Triple C Academy เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ และในช่วงเย็นของวันเดียวกัน วิทยาลัยการท่องเที่ยวนานาชาติ จัดการแข่งขัน Spelling Bee และการแสดงครบรอบหนึ่งปี วิทยาลัยการท่องเที่ยวนานาชาติ หรือพิสิทธิ์ จากมิสเตอร์และมิสพิสิทธิ์ การแสดงคอนเสิร์ตจากวงสามกองซุปเปอร์แดนซ์ และวงพัทลุง ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จัดเวทีสัมมนาชาวบ้าน หัวข้อ ประโยชน์อนันต์ หรือโทษมหันต์ จากการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในจังหวัดกระบี่ โดยได้รับเกียรติจาก นายไพโรจน์ ห้องล่อง เป็นผู้ดำเนินรายการ นายณพรวิสิทธิ์ผลเงาะ ตัวแทนนักการเมืองท้องถิ่น นายสมคิด มาศโอสถ ตัวแทนผู้แทนภาคประชาชน นายกู้เกียรติ ภัทรมนการ ตัวแทนนักลงทุน นางจตุพร โคกระทิง ตัวแทนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และนายวินัยนาพอ ตัวแทนประชาชนในพื้นที่ ร่วมให้ความรู้ความเข้าใจจากการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในจังหวัดกระบี่ นอกจากนี้สาขาวิชานิติศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จัดการแข่งขันตอบปัญหาด้านกฎหมาย โดยได้รับเกียรติจาก นายสิทธิโชติ กุลรัตนโชติ รองอัยการจังหวัด คุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดภูเก็ต มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ และประธานกรรมการตัดสินการแข่งขัน สาขาวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จัดการแข่งขัน เปิดพจนานุกรมภาษาจีน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธวัชชัยทุมทอง คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เป็นประธานเปิด มีอาจารย์เพชรรุ่ง สอสกุล ประธานสาขาวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร คณาจารย์ประจำสาขาวิชา นักศึกษา และผู้เข้าร่วมแข่งขันเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก และปิดท้ายกิจกรรมครบรอบ สี่สิบห้า ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จัดกิจกรรม มนุษย์ย้อนรอยวิถีไทย มีกิจกรรมและการแสดงมากมาย อาทิเช่น การทำขนมพื้นเมืองจังหวัดภูเก็ต อาโป้ง ก้งโค้งทำ จำนวน สี่สิบห้า เตา การโชว์บุพชาติวิไล หลอมรวมใจ อาเซียนสัมพันธ์ การแข่งขันประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ประกอบรีวิว และปิดท้ายด้วยการแสดงมินิคอนเสิร์ต ฝรั่งหัวใจลูกทุ่ง โจนัส แอนเดอร์สัน โดยตลอดระยะเวลาการจัดกิจกรรมฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปี กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ได้จัดโครงการสนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง มีกิจกรรมสาธิตการทำนาข้าว การเลี้ยงปลา การปลูกพืชผักสวนครัว พร้อมทั้งการมอบพันธุ์พืชผักสวนครัวฟรีทุกวัน ให้แก่ประชาชนผู้ร่วมงานด้วย หมดเวลาของการรายงานข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยประจำสัปดาห์นี้แล้วค่ะ ทั้งนี้ท่านสามารถรับชมรายการย้อนหลังของมหาวิทยาลัยได้ทาง YouTube ช่อง PKRU Channel และร่วมติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวต่างๆของมหาวิทยาลัยได้ทาง Facebook PKRU Page สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ